สวัสดีครับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาแห่ง การเกษียณราชการนะครับ <laughs> ของข้าราชการหลายๆ กระทรวงหลายๆหน่วยงานนะครับ แล้วก็ เมนหลักๆเลยเนี่ยทางเราจะทำที่ดินนะครับ ที่ดินสวยที่ดินราคาถูกแล้วก็ ที่ดินนะครับที่อยู่ตามโซนต่างๆนะครับ เพราะว่าด้วยความชอบด้วยครับอย่างหนึ่งทีนี้ ที่เจอมานะครับหลายๆปีที่ผ่านมาก็มีลูกค้านะครับที่ซื้อที่ดินไปนะครับ ไปหาช่างทำบ้าน หาผู้รับเหมามาทำบ้าน แล้วก็โดนทิ้งงานบ้าง โดนเทงานบ้างนะครับ ผมนะครับก็เลยกับเพื่อนนะครับ ก็เลย ออกแบบบ้านหลายๆแบบนะครับ แล้วก็ลองสร้างนะครับ ลองสร้างเองนะครับ ลองสร้างทำอยู่เองไม่ได้ล้อเล่นนะครับ อันนี้ทำอยู่เองนะครับ แล้วก็หลังข้างในทำอยู่เองนะครับผม ทีนี้ ก็เลยรู้งบประมาณในการก่อสร้างการส่งมอบลูกค้าต่างๆนะครับ ซึ่งราคาที่ดิน 500,000 600,000 บ้านอีกประมาณ 150,000 ไม่เกิน 200,000 ถ้าหลังใหญ่หน่อยก็ 350,000 ก็ในงบประมาณ 1 ล้านเนี่ย เรามีทั้งที่ดินนะครับ มีพร้อมบ้านได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับพอเริ่มทำมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็ไม่ค่อยได้อัปเดตงาน เพราะว่า มีลูกค้าที่ซื้อที่ดินไปแล้วเนี่ยเขาสั่งบ้านนะครับ สั่งทำบ้านอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอเริ่มเอาลงโซเชียลปุ๊บมันก็จะมีกระแสหนึ่งตีกลับเข้ามานะครับว่าเอ้ยบ้านมันราคานี้มันจริงเหรอราคานี้มันไม่ได้หรอกที่เขาพูดกันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องโกหกนู่นนี่นั่น ผมก็เลยนะครับจะมาอัปเดตหน้างานให้ดูนะครับ สี่หลังนี้นะครับจะ กว้าง 6 เมตรนะครับ คูณ 3 เมตรนะครับ แบบในบ้านห้องนอนในบ้านนะครับ สามารถปรับได้ให้มันอยู่ตามงบนะครับ ในงบเราเลยนะครับผม สี่หลังนี้ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็อันสองหลังนี้กำลังขึ้นโครงนะครับ เอ้า2 นาทีแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ดูบ้านเลย นี่นะครับหลังที่2นะครับ เดี๋ยวอันนี้หลังที่3นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้หลังที่4นะครับ ส่วนอันนี้เป็น ที่ เก็บไม้นะครับ แล้วก็มีรถวันนี้ช่างก็ออกไปส่งบ้านนะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า จะอัปเดตรายละเอียดที่ เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านถามเข้ามานะครับ จะอัปเดต ลงอัปเดตเพื่อที่จะตอบคำถามทีละอย่าง2อย่างครับ ให้ทุกคนนะครับจะได้เข้าใจนะครับ คือราคา 100 กิโลเมตรแรกนี่ส่งฟรีนะครับ 100 กิโลเมตรส่งฟรีนะครับ แล้วก็ราคารากฐานนะครับ ก็บางคนก็ไม่ได้ยกสูงนะครับ แบบนี้เลย ถ้าเกิดยกสูงก็เพิ่มราคาเข้าไปนะครับ ส่วนฐานก็จะเป็นปูนนะครับ เทพื้นปูนข้างล่างหรือไม่เทก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามงบเราเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราสร้างกันนะครับผม ขอบคุณครับ